สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอการทำนายวันทั้งเจ็ดวัน ประจำเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คลิปนี้เป็นการทำนายคนที่เกิดวันอาทิตย์ เพราะศรัทธาจะนำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จ ดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ รอยยิ้มคือประตูแห่งความสุข ทุกก้าวเดินทุกชีวิตย่อมต้องการความสุขความสำเร็จ ทำอย่างไร หมั่นสร้างบุญทำทานสร้างบารมี สิ่งดีๆต้องเป็นของคนที่สร้างบารมีค่ะ เราจะมาเริ่มต้นการทำนายวันอาทิตย์ค่ะ มาดูกันนะคะ สัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไร หมั่นสร้างบุญทำทานสร้างบารมี สิ่งดีๆจะนำทางให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรค แม้จะมีเรื่องทุกข์เรื่องกุ้มเป็นกังวล ทุกสิ่งทุกอย่างจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ ระมัดระวังสุขภาพ อาการเจ็บป่วย ไม่สบายปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้เป็นหวัด เกณฑ์สุขภาพการล้มหมอนนอนเสือให้ระมัดระวังค่ะ การเงินมีซ้ายจ่ายขวามีเข้ามาจ่ายออกไป มีก็ต้องใช้นู่นจ่ายนี่มีเข้ามาจ่ายไป เป็นเงินค่อนข้างลักษณะหมุนเวียนเปลี่ยนเข้าไปค่ะ คนทางไกลจะเดินทางมาหา หากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมา อาจจะเป็นเพื่อนเป็นญาติเป็นคนรักที่อยู่ทางไกล เหนื่อยกับภาระเหนื่อยกับหน้าที่ที่ต้องทำต้องจัดการ ต้องยืนหยัดด้วยตัวเอง ต้องสู้ด้วยตัวเอง ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้งมีปากมีเสียงเกิดขึ้น การทะเลาะวิวาทมีปากมีเสียง ให้ระมัดระวังค่ะ รถไฟชนกันความลับรั่วไหลก็จะเป็นไปได้ เกณฑ์การงานแม้จะเหนื่อยแม้จะลำบาก แต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนภาวะหน้าที่ต่างๆก็ตาม คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ เหนื่อยแต่ก็คุ้มค่าสำหรับความเหนื่อยค่ะ กลุ้มใจทุกข์ใจเป็นกังวลใจ หลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าเข้ามา ทำให้ต้องเครียดต้องวิตกกังวลใจ สับสนกับสองทางที่ต้องเลือก ไปไม่ไป เอาไม่เอา อยู่ไม่อยู่ คล้ายๆมีเรื่องสองจิตสองใจที่ต้องเลือกต้องตัดสินใจ จงมั่นใจในการตัดสินใจของตัวเอง จะได้เดินทางไกลเกี่ยวข้องกับเกณฑ์การเดินทาง ขึ้นเหนือล่องใต้ไปต่างจังหวัดต่างอำเภอ มีเกณฑ์การเดินทางไกลค่ะ โชคลาภสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ มีเกณฑ์การถูกหวยรวยเบอร์ มีโชคมีลาภสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ค่ะ ลึกๆในใจเรื่องของความรักอาจจะมีเรื่องทุกข์เรื่องกลุ้มเป็นกังวล บางครั้งอยากเดินหันหลังให้กับความรัก แต่ด้วยภาระหน้าที่ในบางอย่างบางทีก็บอกกับใครไม่ได้ ยังคงต้องอยู่ตรงจุดนั้นแม้จะยังเศร้า จะได้เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติต่างภาษาต่างประเทศ งานด้านต่างประเทศจะประสบความสำเร็จค่ะ เกณฑ์ของความรัก คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ คนมีคู่อาจจะคิดมากเรื่องของความรักค่ะ ศาสตร์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ศาสตร์ของเอ่อมหาเทวี จะนำทางให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรคแม้จะมีเรื่องทุกข์เรื่องกลุ้มเป็นกังวลคุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ด้วยบุญบารมีด้วยบางสิ่งบางอย่างที่ค้ำชูคุณคนอายุน้อยลูกเด็กบริวารจะทำให้คุณทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นกังวลใจค่ะทุกสิ่งทุกอย่างจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้เหมือนเราอยู่ในที่มืดมิดมีพระอาทิตย์สาดแสงส่องมาความสว่างก็จะเข้ามาเข้าสู่ตัวคุณค่ะเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินการรอคอยนั้นจะประสบความสำเร็จค่ะ สรุปสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ประจำเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เกณฑ์ของความรักคนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจจะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันนำความรักมาให้แต่คนที่มีคู่อาจจะมีเรื่องทุกข์เรื่องกลุ้มเป็นกังวลเกี่ยวกับความรักตัดสินใจให้ดีกับสิ่งที่ต้องเลือกต้องตัดสินใจส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงินค่อนข้างดีแม้จะมีซ้ายจ่ายขวามีเข้ามาจ่ายออกไปสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้มีเกณฑ์การถูกหวยรวยเบอร์มีโชคมีลาภการงานแม้จะเหนื่อยแม้จะมีภาระแม้จะมีสิ่งที่ต้องตัดสินใจแต่จะประสบความสำเร็จการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนการลงทุนจะประสบความสำเร็จค่ะสุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่การเดินทางไกลจะได้โชคค่ะ